สวัสดีครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งห่านครับ ปล่อยห่านลงเล่นน้ำครับ ห่านลงเล่นน้ำ บรรยากาศหลังฝนตกครับ ปล่อยห่านหากินในน้ำ ห่านจีนครับ ห่านจีน กินในน้ำ หากินในน้ำครับ ครับ อายุเกือบๆ 2 เดือนแล้วครับ ห่านจีน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเป็ดครับ พุ้นเป็ด เป็ดไข่ เป็ดหัวจุก ไก่ไข่ครับ เล่นคือกัน เป็ดไข่ เป็ดไข่ ไก่ไข่ ไก่ไข่ครับ ไข่ ไล่เข้าคอกแล้วครับ สิมีไก่ไข่ ไก่ไข่ โลไทยครับ ไปละเป็ด คอกแล้ว ไก่ไข่ หากินตอนแลงๆ นี่ครับ คอกแล้ว ครับ ไก่ไข่โลไทย สีสันสวยงามอยู่ครับ โลไทย พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ นี่ครับ ไก่ไข่โลไทย แล้วก็ไก่บ่าสองตัว ตอนเย็นๆ ครับ ตัวนี้สีสวยครับ โลไทย ตัวนี้ก็สวยงามดี ไก่ไข่โลไทย กรมปศุสัตว์ครับ นั่นไก่บ่า บาพีมัดล็อก สายเยอรมัน นี่โลไทย สีสันก็งามอีกแบบหนึ่งครับ ไก่ไข่โลดไทย มีไก่ขาเป๋ตัวหนึ่ง โดนทับแต่น้อย
มาขี้ขาวมาเปรี้ยว
ไก่ไข่โลดไทย
โอ้ย ไงหนักบ้าน เอ๊ะ ไม่รู้เรื่องมาท้องให้
ครับ ไก่ไข่โลดไทย ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ครับ พ่อพันธุ์ พันธุ์อายุ 5 เดือนกว่าๆ เกือบ 6 เดือนครับ 5 เดือน เกือบ 6 เดือน 6 เดือนแล้วครับ 6 เดือน วันที่ 19 6 เดือนแล้ว